สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทำวิธีการย้ายต้นอ่อนของพริกที่เราปลูกไว้นะคะ ที่เราเพาะไว้ในกระถางมาใส่ดินนะคะ ครึ่งหนึ่งที่เราใส่ลงไปนี่นะคะ เป็นดินที่ผสมด้วยมูลไส้เดือนนะคะ อีกส่วนหนึ่งเราจะใส่ปุ๋ยที่เป็นถุงละ 15 บาทนะคะ ปุ๋ยที่เขาขายสำหรับเพาะเมล็ดนี่แหละนะคะ ถุงละ 15 บาทนะคะ เราจะผสมลงไปในถุงที่มีมูลไส้เดือนครึ่งหนึ่ง ใส่ถุงที่ดินที่เราซื้อมาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะใส่ผสมกันลงไป เพื่อให้ต้นพริกเราได้ต้นพริกที่ดกและก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะ เราผสมลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เต็มถุงนะคะ ที่เหลือเอาไว้เผื่อรดน้ำนะคะ น้ำจะไม่ได้ไหลออกจากปากถุงนะคะ เหลือไว้สักเซนสักนิ้วหนึ่งนะคะ เหลือไว้สักนิ้วหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะไปถอนต้นอ่อนของพริกออกจากกระถางที่เราเพาะไว้นะคะ มาใส่ในถุงนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราปลูกเหลืออยู่ถุงหนึ่งนะคะ เราไปถอนมาอีกต้นหนึ่งค่ะ อีกต้นหนึ่งพอดีเลยนี่ค่ะ ถอนได้แล้วเราก็เอามาปลูกในนี้เลยเราได้ทั้งหมด 12 ต้นนะคะ เราจะเอาน้ำมาลดนะคะ ทีนี้เราจะไปเอาน้ำมาลด นี่ค่ะ พริกที่เราย้ายออกมาจากที่เราเพาะไว้นะคะ นี่ค่ะ รออีก 7 วันเราก็เอาไปลงปลูกในหลุมได้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วปลูกพริกกินเองนะคะ ปลอดภัยไม่มีสารอันตราย แล้ววิธีปลูกพริกให้ดกเราค่อยมาชมกัน ในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Siriporn Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆกดติดตามได้เลยนะคะว่าเราจะทำนำเสนออะไรต่อไปในคราวต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ